ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่น FC24 Career Mode นะครับ ก็ เรื่องราวมีอะไรไม่มากมายครับก็แค่เป็นน้องชายของเมสซี่เจเมืองไทยครับ ที่พลัดพรากกันมา แต่ฟังก่อนนะครับแต่ เราจะไปเล่นไทยลีกกันนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับน้องชายที่จะเป็น โรนัลโดไทย มีพี่เป็นเมสซี่แล้วไงเราก็ต้องเป็นโรนัลโดใช่ไหม โก้เลยทีนี้มีพี่เป็นพี่น้องเป็นเมสซี่โรนัลโด ครับ เราก็จะไปอยู่ที่ไทยแลนด์แน่นอนครับแต่เราจะไปอยู่กับพี่ไหมเราอยากเล่นกับพี่ไหมแค่นั้นแหละหรือว่าเราจะ คนละทีมกับพี่ไปเลยเอาให้มันหมั่นกันไปเลย ถ้าคนละทีมกับพี่ก็คงต้องเป็น มีบีจีบุรีรัมย์ไม่เอามันเก่งอะไรทีเนี้ยอยากพี่อยู่บีจีเหรอน้องอยู่แบงคอกยูไนเต็ดไหม พี่อยู่บีจีน้องก็อยู่แบงคอกไปเลยมา เอาละ เราก็จะเริ่มเป็นอันนี้เลยนะครับ Ultimate เลยนะครับ Half Range ผมเอาเป็นแค่4นาทีพอนะครับเดี๋ยวมันจะนานไป ยูโรโอเค ทุกอย่างโอเคครับ ไปกันต่อ นี่ New beginnings the start crown the second stage skull scar stacker one is นี่ปฏิวัติ นี่ นี่พีรพัฒน์ นี่ปฏิวัติเราโชว์ไปทีนี่รับ ชิวๆนะ ดูครับ ชิลแค่ไหนถามใจเธอดู
All right, guys, come in.
นี่เอา ทุกคนโอเคนะ
You will have noticed some fresh faces here.
นี่ไอ้
Today marks the first steps towards joining a long road.
บ้าเอ้ ยหลอก เดี๋ยวนะ
Make them feel welcomed, yeah?
เดี๋ยว
Nice.
ทำไมพี่หน้าตาอย่างเงี้ยพี่ <laughs> พี่เสียงผู้หญิงแต่พี่มาโอ้โห โอเคแหละน่าจะเป็นไทย
Now to you.
โอเค alright โอเคตานายแล้วนี่เป็นไง ไปถล่มพี่กันดีกว่าเราจะไปถล่มพี่ชายแล้วนะครับพี่ชายเรานี่อัพเพดานเงินเดือนก่อนเลย โอ้โคตรจนเลยตอนเนี้ย นี่ครับอยู่ True Bangkok นะครับนี่ Appearance 54% Create Goal 52 Skill Move Dribble นี่ชิวๆอยู่แล้วเรา ระดับโรนัลโดไทย นี่แล้วเป็นเบอร์7ด้วยประเด็น เกินไปแล้วโอ้ โคตรเท่อะ ไปครับ อย่างกับลูกครึ่งนะแต่เราเป็นคนไทยนะใช่ป่าวะ โอเค Standing แล้วอ้าวมาเจอบุรีรัมย์ก่อนเลยครับกับ บอลถ้วยครับบอลถ้วยไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ น่า โก้ขนาดไหนอ่ะตาแรกมาก็ลองแชมป์เลย ก็ขอแชมป์เลยละกันบุรีรัมย์อ่ะ บุรีรัมย์จะสักแค่ไหนกันเชียวนะ นี่นครปฐมข่าวอะไรมาครับเนี่ย ไม่ดูครับไม่ต้องดูข่าวตอนนี้ เราจะไปเอาแชมป์แรกของเรานะครับ น้องชายชนาธิป training ก่อนเลย เราจะนี่เลยเป็นตัวยิง ฟรีคิก สไตล์พี่โด นี่ครับ แล้วก็ defending ไม่เอาครับ เรา shooting เลย heavy โอ้โห นี่ อันนี้พอ อันนี้พอ แล้วเราก็ไป dribbling ต่อแล้วนะ dribbling นี่เลย heavy ไปเราต้องเซตค่าให้เราเทพก่อนนะ ไปกันเลย นี่เลย เข้า ไม่ต้องอะไรมาก นี่ อุ้ย เกือบไปนะ เวล3นะครับ อัพไปแล้ว เราจะเอาอะไรก่อนดี เรายิง เราต้องเป็นกองหน้าที่ยิงเก่ง ฟรีคิกก่อนเลยไหม
Oh yes.
Shot power เราต้องมีนี่ finish โอ้ย ผิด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 อันผิดอัน physical นี่ก็สำคัญนะ เราเอา stamina ไปด้วย shooting เราก็เอาไปสักเยอะๆหน่อย volley ไว้หน่อย shot power ไว้หน่อย ไม่เหลือไว้อัพความเร็วเลย ชิบหายแล้ว แป๊บนึงนะ volley เรายังไม่ต้องก็ได้นะ shot power เราได้ไปแล้ว เราก็ยังดีกว่า เราให้ sprint speed แล้วหน่อย เราได้ไวๆ นี่ครับ ประมาณนี้ก่อนนะ เท่ๆเลย นี่ ซื้อเลยไหม ยังไม่ซื้อครับ investment ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ตังค์น้อย เรามันเด็กเพิ่งหัดเดินนะ มาฟแมช เราได้ลงไปนาที โอ้โห โดนนำด้วย นาทีที่30 โอ้ย นาทีที่63 นะครับผม เอาละ ไปอยู่ที่ปีกขวานะ ไปครับ Play as สงกสินนะฮะ นี่ครับ เปลี่ยนตัว เราต้องทำอะไรบ้างนะครับ เกมแรกก็นี่ครับ People Success โอ้ย 10% ชิล Get at least one goal อ๋อ ได้เลย เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง เลี้ยงให้ได้เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะเป็นให้ยิงให้ได้ครับ หรือว่า assist ก็ได้ อย่างละหนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่อย่างละหนึ่ง อ้าว สวยดิ เฮ้ย โอ้ยตกใจคิดว่าโดนจุดโทษแล้วนะ นาทีที่65ครับเรามาลงมาแก้เกมได้อยู่ครับ ยังไงพี่ อ้าวหัวแล้วก็ลูกนี้ พี่ครับ เพื่อนผมโดน โอ้จาน ประตูผมโดนนะเมื่อกี้เข้าบอลนะ เอาแล้ว ออกไปที่ปีโอ้โหพี่ให้พี่อุ้มอย่างนี้เลยเหรอ ลูคัสเฮ้ยใจเย็นพี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่อย่าครับประตูเราดี สุดาทิพย์ ไปแล้ว ลูคัสคิสปิมบิโซลี่อย่าครับบิโซลี่อย่าครับ โรนลโดเมืองไทยมาแล้วโอ้โหพี่อุ้มพี่ โรนลโดคนแรกนะ เอ้ยอันนี้ไงพี่อุ้มเป็นไง เราตัวสูงนะครับ180นะครับ ไปแล้วอุ้ย รัตนกร พี่นฤบดินทร์นะ อ้าวพี่วัดความเร็ว อ้าวพี่ศศลักษณ์โดนอย่างนี้เรา โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห พี่เล่นแรงนะ พี่ดึงผมอะ แล้วเป็นนี่ครับฟรีคิกของ ทูแบงคอก นี่ครับเราต้องทำให้พี่ชายภูมิใจครับพี่เจชนาธิปของเรา นี่ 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 นี่โอ้ นี่ แล้วก็ เฮ้ย เกือบไปนะมึงนะ เกือบไปนะ บิโซลี่โอ้โหไวชิบหายเลย แล้วประตูเรายังไงประตูเราออกมาแล้ว โอ้โห ชิบหายของแท้ครับผม เวรกรรมแล้วดาว มาครับเราออกมาเล่นปีกขวาครับ ไปครับ โกอุ้มเหรอ โกอุ้มโดน พี่อุ้มแม่งของจริงว่ะ สับหลอก โหเราจะอดได้แชมป์เหรอเนี่ย ไม่ได้เราต้องเป็นแชมป์ มีเปิดติ อ้าวแล้วเราหลุด เดียวอย่างนี้เราซ้ายโอ้โห ไอ้เชี่ย นิดเดียวครับเหลือเวลาแค่10 นาทีเท่านั้น เอาแล้วเหล่า ลำบากแล้วเหล่า โอ้ยบิโซลี่ครับพี่ใจเย็นนะพี่ โอ้โห โอ้โห พีระดลครับ ขออนุญาตข้ามมาเจ็บใจว่ะโอ้ 4-1 เลย แค้นฝังหุ่นครับ มันเก่งจังวะ เอายังไงครับ บุรีรัมย์ได้แชมป์ครับ ชิบหายครับ เอาแล้วปัดเปิดขวาไป วิ่งทำทางไหมนี่ กลางโล่งๆอย่างนี้แล้ว โอ้ยพี่อุ้มพี่อุ้มอยากพี่ แล้วยูวิ่งยังไง <laughs> โอ้ยอย่างนี้โดนแฟนบอลไทยด่าแน่นอนครับ นี่คอมเมนต์ลั่นแล้ว แชทลั่นแล้วแชทลั่นแล้วอย่างนี้ โอ้น้องชายส่งกสินครับ แล้วต้องยิงเท้าซ้ายนะครับ พ่ายแพ้ตอนแรก โอ้ยังเศร้าเลยว่ะ โอ้บุรีรัมย์ได้แชมป์ไปนะครับเนี่ยครับโกอุ้ม โอ้โหนี่พี่อดิศักดิ์เรา พี่ไม่ต้องร้องพี่ เดี๋ยวผมจะเอาแชมป์มาให้ โอ้โห เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ นี่ครับ ต้องมาดูเขาได้แชมป์นะ บุรีรัมย์ โอ้โหพี่นฤบดินทร์นี่ โอ้โห ดีแล้วที่เราไม่ได้แชมป์นี้นะครับ ถ้วยไม่สวยครับ ไอ้บ้าโอ้โหดูเรียนครู โอ้โห ขอยัดข้ามฮะขอยัดข้าม โอ้โหมาเจอในห้องแต่งตัวอีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้ร้อง <laughs> โอ้ร้องไง โอ้โหเราพอเลยครับ นี่ครับข่าวออกเลย First Debut Gavyn สงกสินครับ โอ้โห เนี่ยครับ ผมเชื่อในมันว่า what best he said afterward there's still a lot to learn ผมยังมีอีกหลายอย่างต้องเรียนรู้นะครับแต่ทุกนี้วันนี้เป็นการเริ่มที่ดีนะครับ นี่เป็นไงอันนี้มันหล่อนะ เดี๋ยวรู้เรื่องบุรีรัมย์เจอกันลีก นี่ครับ เกือบไปนะ เจอกันที่ลีกครับ นี่ครับ เจออะไรก่อนเลยการท่าเรือก่อนเลย นี่ ซิมดิวไปก่อน เจอกันท่าเรือ ขอเป็นอะไรดียิงเลยไหมชาวช็อตเลย ผมเมื่อกี้ยิงแย่มาก ยิงแย่มากครับ มา71ละ มาครับ ได้สำรองนะครับ ไปแทน วิลเลนนะครับ ไปเล่นเป็นกองหน้า ตำแหน่งเราแล้วแหละ อ้าว เราได้ personality มาอันหนึ่งครับ เราจะเอานี่ไปเลย finish shot นะครับ เพื่อความยิงดี ยิงตรงประตู มาครับ ไทยลีก รีโวนะครับ Take one shot on target เราจะไม่บอกว่ามันง่ายแล้วนะครับ Score list 1 goal outside box บ้าครับผมเชี่ยยิงในกรอบยิงไม่เข้าเลย ไม่ให้ยิงนอกกรอบ มาครับ แต่ก็ได้อยู่ครับเรา มาปึ๊บ เราเล่นเป็นทีมก่อนนะครับ โอเค ST นะกองหน้าเรา โอ้โหพี่พาข้างหลังอย่างนี้ก็ลำบากนะพี่ ด้านติเมทด้วยประเด็นนะ โอเค เพื่อเราได้มาจังหวะนี้แล้วกระชากเลย กระชากเลย โอ้โห ไม่ทันว่ะ ฟิลิปเป้ อโมริม อโมริมเลยเหรอพี่ พี่เจ๋งบิ๊กแอสนะ สมิธี ไปพี่ พี่ส่งมา โอเค เรากลับมาแล้ว โอ้โห เขาเข้าเราสองทางไวเกินไปนะ เราพิธีรศักดิ์มา ไป กาวินนี่ ส่งให้แล้วพี่รัชนัท โอ้โห โอ้มันยากจริงว่ะ อัลติเมทแม่ง แต่มันก็สมจริงดีนะครับ เฮ้ย ชีพาย โอ้ย โอ้ย ประตูเรา ช่วยชีวิตจัด โอเค ได้เล่นต่อ พี่จัด พี่เอเวอร์ตันจัดหน่อยพี่ โชว์ไปทีว่าเขาเล่นกันยังไง นี่เป็นไง ไปแล้วยังไงจังหวะนี้ โอ้โห โอ้โห เราได้เปล่า เราได้ครับนี่ เราเรียกฟาวได้นะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนมาแล้ว โอเค วีรเทพป้อมพันธ์ครับ เล่นกับนี่ครับ ข้างหลังมา โอ้โห พี่ให้บอลพี่ โอ้โห พี่ซีดันเทิร์นให้บอลเลยอะ โอ้โห โอ้มันไวจัดว่ะ โอ้โห เอ้าลูกนี้โล่ง โอ้ดู แต่ล้ำหน้าครับผมลูกนี้ ดูครับเนี่ยล้ำไปแขนนึง โอ้โหเชื่อ นี่มึงยิงอะไรของมึงเนี่ย จะไหวปะวะเนี่ย เออ เออ เอาตัดดิโอ้ยโดนหลอกโดนหลอก ไปดิอ้าวจังหวะนี้ครับมาครับ โหถึงยิงไม่ได้ขอ assist ก็ยังดีขอ assist ก็ยังดี เวน ชิบหาย บอลไม่ถึงครับจังหวะนี้ มาต่อ นี่โอ้โหจาน ไม่มีบอลเลยลูกนี้ โอ้จบเกมครับทำอะไรไม่ได้ครับ 1-0 ไป น่าเสียดายครับเรา เนี่ยครับ ฟอร์มไม่ดีเลยนะผม โอ้ท้อเลยโอ้โหยับ นี่ความเชื่อใจต่ำมากนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาครับ จากเกมนี้แหละเราจะ เนี่ยครับเขาบอกว่าเนี่ยตะวัน ทศตวรรณสี่ปานะเขา ขอมากกว่านี้ครับ ขอให้เราเล่นดีกว่านี้หน่อย เราต้องเอาจริงนะครับ มันถึงเวลาแล้ว เอานี่เลย โอเค การเริ่มต้นที่ดีนะก็คือ การเปลี่ยนรองเท้าแบบ แค่เราเปลี่ยนรองเท้าโลกก็เปลี่ยนครับ เกมนี้นะ เราจะไปเป็นสายเพรสแล้วนะครับ นี่เลย นี่ครับ แค่เราเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยนครับ เพราะว่ารุ่นนี้ มันคือการยิงประตูครับ เราดูเลยครับแมตช์นี้ เราต้องทำผลงานให้ดีนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ยึดตัวจริงเลยนะครับ Dribbling Success ต้องขอเมมนะครับ แมตช์นี้ เปิดไปเลย เราสอง แล้วเขาโดนใบแดงไปด้วยนะครับ เชียงราย ต้องเปิดมัวเอาจริงนะครับ เราจะมัวเล่นแบบ ไม่เอาจริงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นเอานะครับ จะเด้งออกทีมนะครับ โอ้โห เข้ามาปุ๊บโดนเลยครับ เอาละครับเราต้อง เอาหน่อยแล้ว โอเค โอเค อ้อมมาได้ครับให้พี่ลุงรัตมา พี่ลุงรัตกลับหลังได้นะพี่ กลับหลังได้มาแล้วจังหวะนี้ยังไงเรา ล็อกกลับมาแล้วกลางโล่งจังหวะนี้สวย ส่งให้เราได้แล้วเราซ้าย เบียดเสาครับตรงนี้ ไอ้นี่มันถนัดขวานะแต่มันชอบยิงซ้ายนะ โอ้เหมือนพี่มันเลยครับ เหมือนพี่มันเลยครับ หมดแล้ว พี่กำลังจ้องมองเราอยู่ครับ เอาละครับลุงรัตยังไง โอเควุฒินัน ไปกลางได้ เราปล่อยกลางวิ่งครับแล้วเราเรียกบอลโอ้โหช้าจัด พี่แกไม่ส่งเราเลย ความมั่นใจของ พี่แกกับเราน่าจะเหลือศูนย์แล้ว โอ้โหพี่เอาเราได้แล้วเราส่งให้พี่แก พี่แกเบอร์29พี่วินเล่น เอาแล้วเรา กลับมาได้ครับผม จะเป็นโรนัลโดเราต้อง ชื่อ ของจริงฮะเอาแล้วครับ เราทำประตูขึ้นนำนะครับ2-1นะครับเชียงรายยังไงฮะ ของจริงอยู่ที่นี่นะ อย่าให้พี่ต้องเอาจริงใช่ไหม นี่ครับโอ้โหจริงจังหวะนี้ยิงไม่ได้ครับแต่ปั้นน้อง นี่ครับ Gavyn ยิงได้ประตูแรกของตัวเองครับในสีเสื้อของแบงคอก โอ้โหนี่ครับ ผ่านไป2คนเลยนะครับผม เอาละครับใจมาแน่นอนครับ Gavyn พร้อมน่าจะ กลับมามั่นใจอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ของเจ้าตัว เอาละครับส่งก็สินยิงได้แล้วครับแมตช์2แมตช์ เล่นไป2แมตช์ครับได้1ประตู อ้าวแล้วส่งให้อย่างนี้ก็สวยดีพี่ ส่งให้อย่างนี้ก็สวยดีพี่ เอาลูกนี้โอ้โห ประตูเซฟฮะเนี่ยครับใจแกมาแล้วไง ใจแกมานะครับ เปิดธงโค้งให้พี่ชายมง ไม่ถึงนะครับโอเคสวยครับ ที่นั้นไปพี่ลุงรัต เรานี่หลอกไปที หลอกไปทีแล้วก็นี่ครับ กระชากมาเปิดบอลให้เสาสองแล้วก็ลูกนี้บอลเล่ โอ้โหพี่นิดเดียวครับ เกือบสวยครับแล้วลูกนี้ยังไง เปิดออกมาข้างนอกครับลูกสูตรครับ พุทธินันท์มาจังหวะนี้ยิงเลย ส่งกสินครับ นิดเดียวครับ น้องชายชนาธิป ต้องภูมิใจนะลูกนี้รุ่นพี่เราโอ้โหแล้วส่งมาลูกนี้ฟุกมาเฉยเลย โอ้โหพี่ลุงรัตน์ เราย้ายมาเสาสองเรามงลูกนี้จาน โอ้โหพาผมข้างบน ผมทำอะไรเลยผมล้มเลยพี่ เอาแล้วยังไงส่งกสินอ๋อ ปล่อยให้ประตูครับ ลูกนี้ เอ้ยเพจ ขอบอลหน่อยพี่ อุ้ยสวยเลย โอ้โห ชีพายแล้วไง81ยังได้อยู่ครับ ตรงนี้ โอ้ยแล้วประตูออกมาประตู โอ้โห เสมอครับ 2-2 อาจจะคิดผิดนะที่ไม่อยู่กับพี่ ดูลูกนี้ประตูออกมาไม่ทันครับ พลาดครับ นี่หลอกไปทีสับหลอก แล้วนี้ยังไงพี่เบอร์9โอ้ เกือบไป อานนท์ แล้วเรานี่ครับกลับมาอุ้ย พี่ไกด์สอนพี่ศักดิ์ แล้วเราซัดเลยโอ้โห ดูประตูมันบินปัดครับอภิทักษ์ อภิรักษ์ โอ้โห รักกันเลย ดูครับพวกนี้ยิงไปเนี่ยครับหลุดไปแล้วนะครับ โอ้โห พี่แค่เอาเกินครับเหล่านี้ส่งใกล้ๆเลย พี่พุทธินันท์ครับ มาครับ แล้วส่งมาให้เราอีกจังหวะนี้แล้วเราซัดเลย แฮนด์หรือเปล่า ไม่มีแฮนด์บอลครับ เอาแล้วโอ้โหกระชาก กิติรัตน์ครับ อ้าวแล้วเสียเป็นเตะมุมนะครับ เอายังไงครับลูกนี้ ขอเราขอแล้วเราตีเลยครับ ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้นี่เอากะเอาหล่อนะดูครับลูกนี้ โอ้โหแต่บอลมันไม่ตรงกรอบเลยครับ ทำได้ดีนะทำได้ดี เอาละ โอเค ยังให้ได้พี่ โอเค สวย เรากลับมาครับ เรากลับมายังไง โอ้โห ลูกนี้ ขอไปข้างหน้าเลย เอ้า ไอ้เวนเอ้ย ยังไง ต้องส่งไกลแน่นอนครับ เราต้องขอบอลเลย เอ้า นาทีสุดท้ายยังไง เอา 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 ส่งให้พี่ โอ้ย แอสซิสต์นาทีสุดท้ายครับ พี่อดิศักดิ์ของเราแล้วกองหน้า นี่ครับ เลี้ยงมาจนได้แล้วก็ เรียบร้อยครับ พี่อดิศักดิ์ไกรสอนเรา ต่อจ่อเข้าไปไม่เหลือครับ กัปตันเชียงรายครับ ไม่ไหวเหมือนกัน จ่อๆแบบนี้ โอ้โห สวยงามเลยครับพี่ ไอดอล ไอดอลเลยอ่ะ 3-2 ครับ 90 นาทีแล้วก็จบเกมไปครับ สกอร์ 3-2 นะครับ สุดยอดจริงๆครับแมตช์นี้ นี่ครับ MVP แล้วแหละ Gavyn ส่งกสินนะครับ ยิง1จ่าย1หรือเปล่า นี่ครับ เพราะว่า ปรบมือไปที ขอบคุณครับ ยิง1จ่าย1ครับผม เอาเรื่องนะ น้องชายสงกสินคนนี้ นี่ครับ โอ้โห เงียบเลยครับ สวยงามครับลูกนี้ เนี่ยครับ เราได้รับความเชื่อใจเพิ่มขึ้นแล้ว หลังจากโดนด่าไปนะ โอ้โห เมเนเจอร์นี่ถึงจะต้องส่งจดหมายลับมาเลยนะครับ ให้เราเล่นดีขึ้นนะ <laughs> เนี่ยครับ New Hero Gavyn ส่งกสิน Grab the Headline เนี่ยครับ ข่าวออกเลยครับผม โอ้โห ไอเด็กคนนี้มันมีของนะครับ นี่แล้วพี่ชายเราออกข่าวต่อด้วยครับ BG2 มีเดอะวินเนอร์เกนนะครับ ของจริงนะ โอ้พี่เรานี่ของจริงนะ นี่เป็นไง ของจริงนะครับนี่ แค่เปลี่ยนรองเท้าลูกก็เปลี่ยนนะครับ เนี่ย Player Agent นี่มีคอนแทคมาด้วยนะครับ จาก ลีกวันนะครับของอังกฤษกับนี่ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ก็ของจริงนะครับ นี่อัพของหน่อย Press Teammate Read Book Club Village นี่ครับ สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ จบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาดูต่อกันว่า ไอ้เจ้าหนู Gavyn เนี่ย จะสามารถคว้าแชมป์ไทยลีกได้หรือไม่นะ แล้วก็ จะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามชมกันนะฮะ ไปเจอกันครับ